คนแรกในรอบ เจ็ดสิบ กว่าปี ลิซ่า blackpink ส่ง CELINE ขึ้นแท่นแบรนด์หรูโตเร็วที่สุดในโลก เรียกได้ว่าชื่อเสียง ทั้งความฮอตและความปัง ทำให้เธอกลายมาเป็นไอคอนของโลกตัวจริงเสียงจริง สำหรับไอดอลสาวลิซ่า blackpink ที่ล่าสุดนั้น อิทธิพลของเธอก็ส่งผลให้แบรนด์หรูอย่าง CELINE ที่เธอรับหน้าที่เป็น Global Brand Ambassador และถือเป็นคนแรกของแบรนด์ในรอบ เจ็ดสิบ กว่าปี เติบโตขึ้นมากถึง หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ โดยสามารถโกยเงินเข้าเครือใหญ่ของ แอล วี เอ็ม เอช ด้วยมูลค่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ กลายเป็นแบรนด์หรูที่มีมูลค่าแบรนด์เติบโตเร็วที่สุดในโลก ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ไอ จี ของลิซ่า blackpink นั้น ซึ่งมีผู้ติดตามเกือบ เจ็ดสิบ ล้านคน มีส่วนช่วยในมูลค่าแบรนด์โดยรวมของ CELINE ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน รู้สึกภูมิใจมากๆเลยนะครับ ที่เห็นลิซ่า blackpink ทำผลงานออกมาได้ดีมากขนาดนี้ และก็เชื่อว่าแบรนด์หรูอย่าง CELINE ก็คงรู้สึกประทับใจ และรักในตัวของลิซ่า blackpink ไม่น้อยเช่นกัน เพราะว่าผลงานที่ออกมานั้น เรียกได้ว่าสุดปังกันเลยทีเดียวและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารความเคลื่อนไหวของสี่สาววง blackpink ที่เรานำมาฝากกันนะครับ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ